คือทุกคนเคยเจอหมดเลย
เคยเจอหมด
เคยเจอน้องเขาหมดเลย หมดเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยดับแล้วกันนะ อ่ะพี่ตุ๊กเรื่องถามกรณีเรื่องโดนผู้ช่วยโกงเงิน
ผู้ช่วยใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องราวของเอ่อความผิดพลาดจากการทำงานนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้น่าจะมีปัญหาอะไรหมายความว่าเอ่อเนสเนี่ยเขารับรู้ข้อผิดพลาดนั้น รับรู้ยอดตัวเลขแล้วก็มีการตกลงกันนัดวันจ่ายสตางค์เรียบร้อยแล้วเนสก็บอกว่าเออจะขอเวลาไปหาสตางค์อะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็จะเรียบร้อย ไม่ไม่ได้ต้องให้คนนอกรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางครอบครัวก็รับรู้ทุกอย่าง มีการพูดคุยกันโทรศัพท์อะไรแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เผอิญว่า
วันที่เรานัด
วันที่นัดทำไมรู้เรื่องอ่ะ <laughs> เก่ง วันที่นัดรับสตางค์อะค่ะ ติดต่อไม่ได้ ทางครอบครัวเช่นเดียวกัน
พี่ตุ๊กก็เลยขึ้นประกาศในไอจี
คือจริงๆแล้วเรื่องขึ้นประกาศเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคืออันนั้นก็เลยต้องหมายถึงว่ามีการแจ้งความกันทางกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เรื่องขึ้นประกาศทาง ไอ จี เนี่ยเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนเป็นเรื่อง เอช อาร์ ปกติทุกบริษัทก็ต้องทำใช่ป่ะคะว่าถ้ามีข้อผิดพลาดจากการทำงานหรืออะไรเงี้ยก็ต้องแจ้งแล้วพี่ตุ๊กเป็นคนที่เพื่อนๆแบบรักมากแล้วก็เมตตามากเพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะเอ็นดูทั้งเราแล้วก็ทั้งทีมแล้วก็ผู้ช่วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องแจ้งเพื่อนๆที่รักให้ทราบอะไรเงี้ยค่ะ
ย้อนย้อนกลับไปคนคนชื่อเนทที่โกงไปเท่าไหร่ครับผม
อย่างยอด โอ้ใช้คำนี้เลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเป็นความผิดพลาดจากการทำงานแล้วกัน มันก็จะมีมีส่วนที่ไม่ไม่โปร่งใสด้วย แล้วก็มีส่วนที่เป็นเรื่องผิดพลาดแล้วก็ตัวเลขไม่ตรง คือจริง ๆ แล้วเนี่ยทางตำรวจเนี่ยอยากให้อยากให้ทุกอย่างอยู่ในรูปคดีก่อน พี่ตุ๊กก็เลยจะขออนุญาตว่าเดี๋ยวไงถ้าพูดได้มากกว่านี้จะมาขอมาอธิบายเพิ่มเติม ก็เป็นหกหลักค่ะ
พี่ตุ๊กรู้ได้ไงครับว่าเขายอดเงินมันไม่
มันเออมัน
ไม่ตรง คือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เห็นความผิดพลาดมาเรื่อยๆ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าดูแลกันเหมือนแม่ลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยกล้าบอกอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องเนื่องจากด้วยการทำงานเงี้ยเวลาบอกเนี่ยเออเนสเขาก็จะมีการมีมีงอนมีชักสีหน้ามีอะไรเราเราเองก็อาจจะดูแลด้วยด้วยวิธีที่ไม่ดีมากอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าไม่กล้าไม่กล้าพูดแต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยโชคดีที่น้องสาวเข้ามาช่วย ซึ่งอันเนี้ยแบ่งเบาภาระได้แบบมากๆ แล้วน้องสาวเขาก็มีวิธีการพูดที่ soft แล้วก็ถนัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆพูดกับเนสไปแต่ว่าก็สุดท้ายเรื่องมันก็แบบมันไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือน้องสาวมาดูบัญชีมาตรวจสอบให้ถึงได้เห็นตัวเลขว่ามันเหมือนเอ่อไม่ไม่ตรงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังติดต่อเขาได้อยู่ไหมครับ
ไม่ได้เลยที่ที่ได้มีปัญหาเนี่ยเพราะว่าติดต่อไม่ได้แล้วก็พอดีว่าสนิทกันทั้งครอบครัว ก็คือติดต่อไม่ได้ทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หลาย ๆ คนก็คือช่วยโทรก็ไม่ได้แล้วก็เนี่ยเขาก็ใช้วิธีบล็อก Facebook ของคนที่รู้จักทั้งหมดทั้งแบบทั้งช่องเก้าทั้งแทบจะวงการบันเทิงโอ้ก็เลยแบบ โอ้แบบ เงินแบบว่าเท่านี้แบบว่าเขาก็ยอมเปลี่ยนโลกเลยก็คือเห็นบล็อกหมดทุกคนให้ไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไรว่าเพื่อให้ติดต่อไม่ได้หรืออะไรอย่างงี้พี่ตุ๊กไม่แน่ใจ
เราติดต่อเขาไม่ได้นานแค่ไหนอะคะ
ณตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้
เออจริงๆแล้วที่ตกลงจะต้องเอ่อมีการจ่ายสตางค์กันคือวันที่สิบที่ผ่านมาก็เริ่มติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่เก้าก็เหมือนวันที่เก้ามีการโทรศัพท์กันระหว่างแล้วก็เหมือนเอ๊ะนึกขึ้นได้มีเรื่องที่จะต้องแจ้งอะค่ะโทรกลับไปภายใน ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่สายๆของวันที่เก้าจนถึงวันนี้
ณกระบวนการตอนกฎหมายตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับผม
ตอบมา
ก็อยู่อยู่ในขั้นตอนทำรูปคดีเนี่ยแหละค่ะอยู่ในขั้นตอนแบบว่าคุณตำรวจน่าจะแบบอยู่ในช่วงออกหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตที
แบบนี้เราต้องใช้ว่าโกงเงินหรือยักยอกทรัพย์
อ๋อมันเป็นเรื่องของความเลขตัวเลขที่ผิดพลาดจากการทำงานคือแบบทางทางทางตำรวจแบบอยากให้พูดแค่นี้ก่อน
อืม ใจจริงพี่ตุ๊กอยากให้เขามาเคลียร์กับเราหรือว่าจะเอากฎหมายดำเนินคดีไปครับ
จริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้มีมีการเคลียร์แบบปกติแล้วก็นัดวันจ่ายสตางค์แค่นั้นก็จบ จริงๆเราไม่ได้อยากให้เป็นกฎหมายเพราะว่าเราเองก็ยุ่งเรื่องลูกแล้วก็แบบเหนื่อยแล้วก็ ไม่ใช่บุคคลที่เราอยากจะมีปฏิสัมพันธ์มากนักเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วว่าจ่ายสตางค์แล้วก็จบตั้งนานแล้ว
แล้ววันนี้เราให้อภัยเขาไหมครับถ้าเขามาไกล่เกลี่ยมาขอโทษ
อะไรเงี้ย จริงๆแล้วก็คือมาจ่ายสตางค์แล้วก็จบค่ะไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรจะต้องแบบอภัยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ อ่ะอยากให้พี่ตุ๊กบอกถ้าสมมติเขาดูอยู่เอออยากให้บอกเขา
ถ้าเขาดูอยู่ว่า
คือจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวยังไงทางตำรวจก็คงคงมีการตามตัวอยู่แล้วนะคะถ้าดูอยู่จริงๆแล้วก็คือ อันนี้ก็คือพูดเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละว่าประมาณว่าด้วยด้วยความสัมพันธ์อะแล้วด้วย คือจะบอกว่าเหมือนทุกท่านตรงเนี้ยน้องๆนักข่าวคือทุกคนเห็นหมด
เป็นมันเหมือนน้อง
ใช่ใช่ทุกคนตกใจใช่แทบจะเหมือนลูกแล้วคือคำเดียวที่บอกเขาคำสุดท้ายคือเขาไม่ได้อะไรน้อยกว่าแพรวภูมิเลยเพราะฉะนั้นอะ อย่าอย่าทำแบบนี้กับใครเลยพี่ตุ๊กว่ามันบาปกรรมมันมีจริงมากๆแล้วคนเราจะแบบถ้าทำแบบนี้ไม่มีวันได้ดีจริงๆนะพี่ตุ๊กเชื่อมากๆมากๆอะไรเงี้ยมันไม่มันอย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคนเราถ้าแบบอยากได้ดีอะไรแบบนี้ค่ะชีวิตก็จะดีและจะเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
อืม
โอเคค่ะ